มีพี่ท่านหนึ่งโทรมาปรึกษาว่าตอนเช้าๆเนี่ยตื่นมาเขาจะมีอาการวูบวาบแล้วก็เป็นแบบนี้ทั้งวันเลยคือเป็นเป็นหายๆนะคะแล้วก็ตอนกลางคืนเนี่ยเขาจะเหงื่อแตกมากเลยส่งผลให้เขาแบบนอนไม่ค่อยจะหลับทำให้ตอนเช้าเนี่ยเขาก็เพลียเราก็ถามว่าเอ้ยพี่ปีนี้พี่อายุเท่าไหร่เนี่ยเขาบอกว่าก็สี่สิบไงก็ประจำเดือนก็ยังมาอยู่นะมันเป็นอาการของภาวะอาการวัยทองอะแต่ว่าคนส่วนใหญ่อะคือไม่เข้าใจคิดว่าอาการวัยทองคืออาการของคนที่เราหมดประจำเดือนแล้วอาการวัยทองเนี่ยบางคนเนี่ยเป็นตั้งแต่ฮอร์โมนมันเริ่มลดตั้งแต่อายุสี่สิบวันนี้นะคะพันพันก็มี checklist สิบสอง อาการนี้มาฝากพวกเรานะคะอันที่หนึ่งก็คือช่องคลอดแห้งนะคะอันที่สองก็คือแบบอาการร้อนวูบวาบอันที่สามคือนอนไม่หลับอันที่สี่คือชาปลายมือปลายเท้าอันที่ห้าคือวิตกกังวลอันที่หกคือหดหู่ซึมเศร้าอันที่เจ็ดคือเวียนศีรษะบ้านหมุนอันที่แปดเหนื่อยล้าอ่อนเพลียข้อเก้าก็คือปวดตามข้อถ้าเราไม่ได้มีโรคเฉพาะพวกปวดข้อนะข้อสิบคือรู้สึกเหมือนมีแมลงไต่ข้อสิบเอ็ดก็คือใจสั่นข้อสิบสองคืออาการปวดศีรษะคนที่มีอาการตอน พี เอ็ม เอส รุนแรงเนี่ยเมื่อฮอร์โมนมันลดลงเข้าสู่อาการวัยทองเนี่ยเขาจะมีอาการพวกนี้เกิดขึ้นโดยที่ไม่มีสาเหตุอะไรถ้าเรามีอยู่สักสองอาการสามอาการอย่างเงี้ยลองไปตรวจระดับฮอร์โมนดูเราคืออาจจะเป็นคนหนึ่งที่เข้าสู่ภาวะอาการวัยทองก่อนที่เราจะหมดประจำเดือน